ทำไมช่วงนี้ไม่มีสื่อต่างๆมาทำข่าวเซเลบคนดังอย่างลุงกับป้าเหมือนเมื่อก่อนเลยวะ วันนี้พวยศักดิ์จะไลฟ์สดพูดถึงเรื่องอะไรเหรอจ๊ะ ก็ว่าจะไลฟ์สดขอบคุณเหล่าบรรดา FC ที่คอยมาให้กำลังใจพวกเรานี่ไง ถ้างั้นก็ตามสบายเลยนะพวยศักดิ์เถิกสีไม่กลัวละ แล้วแกเนี่ยจะไปไหนฮะนางเถิก เถิกสีจะไปดูซีรีส์เกาหลีนะพวยศักดิ์กำลังถึงตอนมันเลย ตอนที่นางเอกกำลังจับได้ว่าพระเอกน่ะแอบไปมีกิ๊กเป็นสาวเซเว่น เถิกสีก็อยากจะรู้เหมือนกันว่านางเอกเขาจะจัดการยังไงกับสาวเซเว่นคนนี้ ปาดซีรีส์อะไรของมึงวะทำไมมันคุ้นๆจัง ก็ต้องขอขอบคุณกำลังใจจาก FC ทุกๆท่านนะครับที่เป็นห่วงลุงกับป้าในทุกๆครั้งที่ไปขึ้นศาลที่จังหวัดมุกดาหาร โดยการที่ดูผ่านทางไลฟ์สดบ้างดูผ่านทางคลิปบ้างเพื่อดูความเคลื่อนไหวต่างๆที่เกิดขึ้น ถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่มีสื่อช่องใหญ่ๆลงพื้นที่มาทำข่าวของลุงกับป้าแล้วก็ตาม อาจจะเป็นเพราะว่ายูทูบเบอร์สายลุงกับป้านั้นมีเยอะอยู่แล้ว FC หลายๆท่านก็เลยดูผ่านทางช่องทาง YouTube มากกว่าที่จะดูข่าวผ่านสื่อต่างๆเหล่านั้น ถ้าสื่อใหญ่ๆมาทำข่าวลุงกับป้านี้มันก็จะเป็นการเบียดเนื้อข่าวของยูทูบเบอร์สายลุงกับป้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นจรรยาบรรณของสื่อมวลชนอยู่แล้วนะครับ หนูอยากกินไมโลนะครับ ก็ชงกินเองสิชงเองไม่เป็นหรือยังไงไม่เห็นเหรอว่ากำลังไลฟ์สดอยู่เนี่ย ก็หนูไม่เคยชงกินเองนี่นาแล้วเนี่ยเขาเติมน้ำตรงไหนล่ะครับ ก็กดปุ่มเปิดฝาออกแล้วก็เติมน้ำลงไปแค่นี้ทำไม่ได้หรือยังไง ถ้าทำไม่ได้นะก็เอากาต้มน้ำร้อนมานี่เสียเวลาไลฟ์สดจริงๆเลยว่ะ ไม่เป็นไรแล้วครับหนูเปิดได้ละ เสียอารมณ์ในการไลฟ์สดจริงๆไอเด็กเวรเอ้ย นี่ดีนะที่มันกำลังไลฟ์สดอยู่ไม่งั้นล่ะก็ลูกมันโดนเตะหลังแอ่นแน่ๆทำเป็นพูดจาดีกับลูกต่อหน้า FC แต่ไม่รู้นะปิดไลฟ์ไปแล้วเนี่ยมันจะโดนอะไรบ้างเนาะ เฮ้ย มึงคิดว่ามึงอ่ะเป็นคนสำคัญงั้นหรือ ที่สื่อใหญ่ๆอ่ะเขาจะต้องมาทำข่าวของมึงอ่ะ สื่อใหญ่อ่ะเขาไม่ให้ราคามึงแล้ว ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ มันไม่ใช่เมื่อก่อนตอนที่เกิดคดีใหม่ๆนะโว้ย ที่ต้องมีสื่อช่องใหญ่อะมาทำข่าวมึงทุกวันนะ อย่าหลงตัวเองให้มากเกินไป สำเนียกตัวมึงบ้างนะ ไอ้ขอทานเนรคุณ แหม อยากให้มีสื่อช่องใหญ่เนี่ยเข้ามาทำข่าวของมึงงั้นเหรอ ก็คงอีกไม่นานหรอกนะบักพังพวย จะมีสื่อใหญ่ๆหลายช่องเลยละเข้ามาทำข่าวมึงอะตอนที่มึงอะเขาซังเตนั่นแหละ นี่มึงยังไม่ตื่นอีกเหรอ มึงน่ะสำคัญตัวเองผิดไปแล้วมั้ง บรรดาสื่อช่องใหญ่ๆน่ะเขาไม่เอามึงแล้ว ก็เพราะสันดานเลวๆที่ชอบเนรคุณของมึงไง บักจำเลย แล้วมึงอ่ะจะเรียกร้องหาสื่อช่องใหญ่ๆทำไมวะ ในเมื่อตอนเนี้ย มึงก็มีพวกยูทูบเบอร์ฝ่ายต่ำคอยถ่ายคลิปตามติดชีวิตมึงอยู่ จัดฉากเองถ่ายเองอวยกันเอง แค่เนี้ย มึงยังไม่พอใจอีกหรือไง บักขยะเปียกเอ้ย
พูดเหมือนว่าตัวมึงเองเนี่ยสำคัญนักหนาเลยเนาะ บักจำเลยไร้ยางอายเอ้ยไม่สำเนียกตัวเองเลย <laughs> วันนี้เจ็บคอพอแค่นี้ก่อนนะ คลิปนี้ก็สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องธานินแอทโฮมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ